ลิซ่าแบ็คพิงค์สาวน้อยผู้ไม่เคยหยุดเซอร์ไพรส์ผู้จัดละครเข้าวิวาหวานคนบันเทิงร่วมงานฉ่ำลีเดียย้อนโมเมนต์7 ปีชีวิตคู่ยังหวานกรุบแสงที่ปลายฟ้าโดยวินเมธวินใจมันพร้อมบิ๊กแบงทำ MV แล้วพิมรี่พายชาวเน็ตถล่มปมดูถูกคนอื่นและทั้งหมดคือ3สี recap ค่ำคืนนี้เริ่ม สวัสดีแฟนๆข่าวสามสีออนไลน์ค่ะอยู่กับโฟโฟข่าวสามสีเพราะนี่คือช่วงสามสี recap ค่ะเราจะ recap ทุกข่าวดังปังไม่ไหวแม่วันนี้เรารวบรวมกระแสดราม่าหลายๆเรื่องเลยที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกระแสดราม่าของลิซ่าแบ็คพิงค์ที่เป็น brand ambassador คนล่าสุดของแอลกอฮอล์ชื่อดังระดับโลกค่ะหรือว่าจะเป็นดราม่าของคุณพิมรี่พายนั่นเองนะคะที่ตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นกระแสในสังคมมากๆเลยและอีกมากมายหลายเรื่องค่ะเราไป recap กันหน่อยค่ะ เซอร์ไพรส์ไม่มีวันหยุดจริงๆค่ะสำหรับสาวลิซ่าแบ็คพิงค์ค่ะล่าสุดกับการเปิดตัวเป็น brand am คนใหม่ล่าสุดของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชื่อดัง launch โฆษณาตัวใหม่ที่เรียกได้ว่าเท่และก็เก๋มากๆเลยค่ะล่าสุดก็ไม่วายมีดราม่าในโลกออนไลน์ค่ะเพราะว่ากรณี Facebook ชื่อ Blackpink Thailand ค่ะได้โพสต์ภาพของลิซ่าซึ่งถ่ายภาพคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองทางเจ้าหน้าที่ค่ะได้ตามผู้ที่โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวมาดำเนินคดีค่ะเนื่องจากในประเทศไทยมีการควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉะนั้นการกระทำบางอย่างจึงไม่เป็นความผิดในต่างประเทศแต่ว่าเป็นความผิดในประเทศไทยเนื่องจากมีกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รองรับอยู่ค่ะซึ่งคงจะต้องดูความคืบหน้าว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะอีกหนึ่งความเก๋ความไฉไลของลิซ่าก็คือล่าสุดค่ะเหมือนจะมีข่าวดีว่าทาง CEO บูการีนะคะได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวว่าถ้าลิซ่าเดินทางมาร่วมงานที่ประเทศอิตาลีก็เตรียมตัวต้อนรับดุจดังราชินีกันไปเลยค่ะอ่ะสานฝัน Bring อิตาลีค่ะเมื่อสาวลิซ่าได้เดินทางไปถึงประเทศอิตาลีทาง CEO บูการีค่ะและเหล่าแฟนคลับก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมีเสียงกรี๊ดการเลี้ยงลลิสาตลอดจนสาวลิซ่าต้องจัดท่าเต้นลลิสาไปหนึ่งท่อนให้แฟนคลับได้โยกย้ายส่ายเอวกันไปต่างๆนานากรี๊ดกันจนเสียงแหบเสียงแห้งกันไปเลยคุณพ่อแห่งบูการีก็ยิ้มจนแก้มปริไปเลยจ้าโอ้โหไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่นะคะพากันชื่นชมนะคะในความน่ารักของลิซ่าไม่ไหว ความจูงมือจูงเอยกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วหนึ่งทำให้ผู้ที่ครองโสดในงานอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวล้อเล่นนะคะสำหรับผู้จัดคนเก่งค่ะอย่างพี่เจตณพงษ์และสาวแพตตี้พิมพาพรค่ะหลังจากที่ทั้งคู่นะคะได้จดทะเบียนสมรสกันไปแล้วเมื่อต้นปีที่แล้วค่ะแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 จึงต้องเลื่อนงานแต่งค่ะล่าสุดค่ะคุณเจตได้โพสต์แจ้งในโซเชียลว่า 15/3/2022 เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ผมและแพตตี้จึงได้ตัดสินใจจัดงานแต่งงานกันเล็กๆซึ่งจำกัดจำนวนคนจริงๆจึงไม่สามารถเรียนเชิญญาติสนิทมิตรสหายผู้ใหญ่ที่เคารพรักได้ครบทุกท่านต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ #พิมแพตตี้เจตเมเกอร์โดยบรรยากาศภายในงานนะคะจัดแบบเรียบง่ายค่ะมีแขกไม่ค่อยเยอะแต่ก็ดูน่ารักอบอุ่นดีนะแล้วก็อบอวลไปด้วยความรักนะคะรวมถึงคนในวงการบันเทิงที่สนิททั้งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอีกหลายคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีไปร่วมงานเช่นมาริโอเมาเลอร์ค่ะจันจีจันจิราเจมมาค่ะดาวพินทองวิกกี้ชายมิ้นท์ชลิดาเพชรการุณพลเกศวรินทร์และอีกมากมายบรรยากาศภายในงานนั้นก็ชื่นมื่นชื่นใจแล้วก็ขอให้พี่เจษแล้วก็พี่แพตตี้นะคะมีความสุขเราก็รักกันไปนานๆนะคะจากข่าวสามสีออนไลน์ค่ะ ถือว่าหวานเสมอต้นเสมอปลายมากค่ะสำหรับคู่รักลิเดียสราญรัตน์และแมทธิวดีนเพราะถึงแม้ตอนนี้จะมีพยานรักอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่มาเติมเต็มชีวิตครอบครัวแล้วนะคะแต่ว่าดีกรีความหวานของทั้งคู่นั้นก็ไม่มีแผ่วเลยละค่ะล่าสุดค่ะเป็นวันครบรอบแต่งงานปีที่ 7 ของทั้งคู่นะคะสาวลิเดียค่ะก็ไม่พลาดที่จะโพสต์ภาพโมเมนต์หวานๆอีกครั้งตอนถ่ายพรีเวดดิ้งของเจ้าตัวและคุณสามีให้แฟนๆได้อมยิ้มตามค่ะโดยทางลิเดียค่ะได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความระบุว่า Happy 7 Anniversary @matthew.dean1 ก็คือแอดไปที่สามีนะคะ Moment I will curse until forever #Lydia Matthew #Paris #prewedding photoshoot เรียกได้ว่า 7 ปีความหวานไม่เคยจางจริงๆค่ะสำหรับคู่นี้ สำหรับหัวใจรักสี่ดวงดาวค่ะโดยเจ้าตัวตั้งใจทุ่มเทกับผลงานครั้งนี้อย่างมากค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงช้าที่เพราะบาดลึกกระแทกใจคนฟังขั้นสุดเลยทีเดียวค่ะสำหรับผลงานชิ้นนี้ถือว่าเป็นเพลงเศร้าที่สุดซึ่งเนื้อหาจะพูดแทนความรู้สึกของกวินค่ะตัวละครในเรื่องที่ถูกคนภายนอกมองว่าเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์มากรักแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องความรักมากนะคะไม่กล้าที่จะรักใครเพราะกลัวจะทำให้ใครสักคนต้องผิดหวังนั่นเองค่ะฝากเพลงแสงที่ปลายฟ้านะคะของวินเมธวินด้วยค่ะสำหรับหัวใจรักสี่ดวงดาวเพราะแล้วก็ซึ้งบาดลึกถึงหัวใจแน่นอนค่ะ ตามรายงานของสื่อพิเศษทางเกาหลีใต้